ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
จะแต่งบ้านก็นึกถึงงานศิลปะด้วย คือเขียนประเภทเหมือนจริงเนี่ย อย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องหาข้อมูลที่มันชัด อย่างเขียนรูปในหลวงเนี่ยก็ต้องจริงๆนะรูปในหลวงก็มีเยอะแยะ แต่ว่าเราก็ต้องหารูปที่ชัดที่สุด เด็กๆเราพอเราเริ่มรู้เรื่องรู้ความเราก็เห็นว่า ท่านทำงาน มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ท่านทรงงานเหนื่อย เราดูแล้วท่านทรงงานเหนื่อย พระองค์ท่านไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนนี่ ก็เกิดขึ้นมาในทางที่ดี และท่านก็เหนื่อย ก็ต้องเหนื่อย ความรู้สึกของผมนะ ส่วนตัวผมอยากให้ท่านเหนื่อยมาก แท้จริงๆแล้วก็ท่านก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่เราอยากให้ท่านเหนื่อยมาก